เรื่องเล่าของครูปิยวัตร นวลลักษณ์ โค้ชวอลเลย์บอลผู้เป็นบ้านหลังที่สองของเด็กๆ ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนม มีเรื่องราวหนึ่งที่ก่อเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่เปี่ยมด้วยความหมายมากกว่าที่ใครจะคาดคิด เรื่องราวของครูผู้หนึ่ง ที่มอบทั้งหัวใจให้เด็กๆในสนามวอลเลย์บอล ตลอด ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา ครูปิยวัตร นวลลักษณ์ ไม่ได้เป็นเพียงโค้ชที่สั่งซ้อมอย่างเข้มข้น หรือผู้ฝึกสอนที่คอยชี้จุดบกพร่อง แต่เขาเป็นทั้งผู้ปกครองที่สอง ที่พี่ใหญ่ที่คอยปกป้อง เป็นคนที่เด็กๆเรียกด้วยความรักว่า ป๊าป๋า เขามักพูดประโยคที่ทำให้เด็กๆรู้สึกถึงความมั่นคงเสมอว่า เธอเป็นลูกใครไม่สำคัญ แต่เธอเป็นลูกศิษย์ฉันสำคัญกว่า ไม่ว่าพวกเธอจะมาจากครอบครัวแบบใด มีความหลังแบบไหน หรือเคยผ่านความเจ็บปวดมาเพียงไร ทันทีที่ก้าวเข้ามาอยู่ในทีมวอลเลย์บอล เธอคือ ลูกของครู ทุกคนเท่าเทียมกัน ในทุกเช้า ครูคือคนที่ปลุกพลัง ในทุกการซ้อม ครูคือคนที่สอนให้สู้ ในทุกความผิดพลาด ครูคือคนที่ให้โอกาส และในทุกความสำเร็จ ครูคือคนที่ยิ้มกว้างที่สุด ครูอบรม บ่มสติ เสริมปัญญา สอนให้รู้จักคำว่า วินัย ให้รู้จักการล้มแล้วลุก ให้รู้ว่าความเหนื่อย เป็นเพียงประตูที่จะเปิดพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า เด็กๆในทีมเติบโตขึ้นจากเด็กตัวเล็กๆที่ไม่มั่นใจ กลายเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจ กล้าฝัน กล้าเปลี่ยนแปลง และกล้าเดินไปข้างหน้า ผลงานทุกอย่างที่พวกเธอทำออกมาได้ดี คือคำตอบที่ชัดเจนว่าไม่มีความพยายามไหนของครูที่สูญเปล่าเลย แต่ความงดงามที่สุดไม่ใช่เพียงความสำเร็จที่เกิดขึ้น หากเป็นความสัมพันธ์ที่เด็กๆมีให้ครู ในวันที่ครูเหนื่อย ท้อ หรือหมดกำลังใจ ก็มี ลูกๆ คอยอยู่เคียงข้าง มีคำพูดเล็กๆที่ทำให้ครูยิ้ม มีการกอดที่ทำให้หัวใจครูอุ่นขึ้นอีกครั้ง สุข ทุกข์ เศร้า เสียใจ หัวเราะ เราก็ผ่านมันด้วยกันเสมอ เหมือนครอบครัวที่จับมือแน่นแล้วก้าวไปพร้อมกัน ครูปิยวัตรเคยให้สัญญากับลูกศิษย์ทุกคนว่า ครูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะเป็นทั้งครู ทั้งป้าป๋า ที่ลูกๆเรียกด้วยความไว้วางใจ และในวันพิเศษแบบนี้ ครูอยากบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า สุขสันต์วันพ่อครับ ขอบใจที่เติบโต ขอบใจที่พยายาม ขอบใจที่ศรัทธาและไม่เคยปล่อยมือครู ทุกย่างก้าวที่ลูกๆเติบโต คือความภูมิใจสูงสุดของคนเป็นครู และหากจะถามว่า ฮักบอ ก็ขอตอบดังๆด้วยหัวใจว่า ฮักหลายเด้อ ฮักแท้ทุกคน ลูกศิษย์ของครูปิยวัตร ที่มา จาก เฟซบุ๊ก ปิยวัตร นวลลักษณ์